เรารู้จัก Supply Chain Finance มาระดับหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้จะคุยกันต่อไปครับว่า Supply Chain Finance เนี่ยนำไปสู่การใช้จริง แล้วก็เกี่ยวข้องกันกับการจัดการการเงินในธุรกิจของเราได้อย่างไรบ้าง ผมยุทธพงศ์มีแก้วครับ จากธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยครับ วันนี้จะมาคุยให้ฟังต่อไปครับว่า Supply Chain Finance เนี่ยช่วยคุณได้อย่างไรบ้างนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นจากประเด็นที่จะพูดกันมันมี สาม เรื่องวันนี้ครับ เรื่องที่หนึ่งครับก็คือเป็นเรื่องของการใช้ Supply Chain Finance จริง ๆ ในการดำเนินธุรกิจทำอย่างไรบ้าง มีตัวอย่างให้ดูครับว่าวิธีการจัดการเรื่องนี้ทำอย่างไร Key Success Factor ของการดำเนินธุรกิจนี้ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ และผลกระทบที่มีต่อรายงานทางการเงินว่า เมื่อใช้ Supply Chain Finance เนี่ยกระทบกับงบการเงินของท่านอย่างไรบ้างนะครับ เรามาคุยกันถึง การนำเอา Supply Chain Finance ไปใช้จริง ๆ ก่อนนะครับ คงจะคุ้นเคยกันครับว่าในการดำเนินธุรกิจนะครับ สิ่งหนึ่งที่ธุรกิจเนี่ยต้องประสบปัญหาพอสมควรในเรื่องเกี่ยวกับการจัดการทางการเงินเรื่องของสภาพคล่องครับ ในวันที่เรามีออเดอร์เข้ามาในการรับออเดอร์เนี่ยสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นคือเราต้องจ่ายเงินออกไปก่อน ในการซื้อวัตถุดิบนะครับ จ่ายเงินออกไปก่อนเพื่อในการทำการผลิตสินค้าทำการสต็อกสินค้า แล้วก็การขนส่งสินค้าเนี่ยไปยังผู้ซื้อ สามสี่ อย่างเนี่ยเราทำให้เราใช้ระยะเวลาพอสมควรในการ จัดทำดำเนินการ ซึ่งระยะเวลานั้นเองครับอาจจะมากถึง สี่สิบ วัน นอกจากการส่งสินค้าไปแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รับเงินทันที หลังจากที่ส่งสินค้าไป เราอาจจะจำเป็นต้องให้credit term กับผู้ซื้ออีกระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งอาจจะถึง สามสิบ วันอีกเช่นกันนะครับระยะเวลาตั้งแต่การขนส่งสินค้าจนถึงวันที่รับเงินเนี่ยต้องเรียนว่าเป็นการให้credit term ที่อาจจะดึงเอาสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจของเราเนี่ยไปได้พอสมควร เหล่านี้เป็นประเด็นสำคัญที่ผู้ประกอบการเนี่ยจำเป็นต้องวางแผนการจัดการเรื่องการเงินและสภาพคล่องอย่างดีมากๆ ที่สำคัญครับในกรณีเป็นธุรกิจส่งออกครับอย่างหนึ่งที่กระทบมากๆ คือธุรกิจส่งออกเนี่ยใช้เวลามากขึ้นในการที่จะ กว่าเงินจะย้อนกลับมาอย่างธุรกิจ เหตุผลเพราะว่าการขนส่งอาจใช้เวลายาวนานมากขึ้น ธุรกิจส่งออกนะครับอีกอย่างหนึ่งคือ เนื่องจากว่าระยะทางไกลเนี่ยอาจจะมีคำสั่งซื้อที่มีมูลค่ามากขึ้น มูลค่าสั่งซื้อที่มากขึ้นนั่นเองเนี่ยนำมาสู่เงินที่มากขึ้น เวลาที่นานขึ้น เหล่านี้เป็นอุปสรรคในการที่จะบริหารจัดการสภาพคล่องทางการเงินเช่นกัน อันนี้นะครับเป็นตัวสำคัญที่นำมาสู่การใช้ Supply Chain Finance ให้เป็นประโยชน์กับธุรกิจของท่านได้อย่างไร ใช่เลยครับ ในการดำเนินธุรกิจนะครับ การบริหารสภาพคล่องของธุรกิจเนี่ยซัพพลายเออร์เองเนี่ยอยากได้ระยะเวลาของการให้credit term ที่สั้นที่สุด เพื่อที่ตัวเองสามารถที่จะหมุนเวียนเงินของตัวเองให้ได้ดีที่สุด ในขณะที่ผู้ซื้อครับหรือว่าสปอนเซอร์เนี่ยอยากได้credit term ที่ยาวที่สุด เพื่อให้สามารถจะดึงเวลาของตัวเองในการที่จะบริหารสภาพคล่องของตัวเองให้ดีได้ดีที่สุดเช่นกัน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ครับความต้องการของทั้งสองคนนี้ที่มีความต่างกันนี้เองเนี่ย Supply Chain Finance เนี่ยสามารถช่วยได้ช่วยได้อย่างไรบ้างครับ เรามาดูต่อเนื่องไปนะครับว่าการทำงานของ Supply Chain Finance เนี่ยทำงานอย่างไรบ้าง อันนี้เป็นไดอะแกรมที่น่าจะคุ้นเคยแล้วครับ เพราะว่าได้มีการเล่ามาแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือว่า องค์ประกอบที่สำคัญของ Supply Chain Finance เนี่ยเป็นการร่วมมือกันของสปอนเซอร์ครับหรือผู้ส่งออกรายใหญ่สีแดงๆที่เห็นนะครับสปอนเซอร์เนี่ยจะประสานงานกับซัพพลายเออร์ก็คือ เอส เอ็ม อี ผู้ผลิตสินค้าแล้วก็ส่งให้กับสปอนเซอร์นะครับเพราะฉะนั้นสรุปว่าซัพพลายเออร์เนี่ยเป็นคนผลิตแล้วก็ส่งสินค้าให้กับสปอนเซอร์นะครับซัพพลายเออร์เนี่ยครับเมื่อส่งสินค้าให้กับสปอนเซอร์ปุ๊บเนี่ยก็จะวางบิลถูกไหมครับก็จะสามารถที่จะเอา invoice ไปเรียกเก็บเงินจากสปอนเซอร์ ในระยะเวลาที่คุยกันเมื่อสักครู่นี้ครับว่า ในการขายสินค้าเนี่ยซัพพลายเออร์จำเป็นต้องให้ credit term กับสปอนเซอร์เหมือนกัน แน่นอนครับสปอนเซอร์อาจจะอยากได้ credit term ยาวๆแต่ซัพพลายเออร์อยากให้ credit term เนี่ยสั้นๆเพราะว่าจะได้สามารถรักษาสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจของตัวเองได้นะครับธุรกิจนี้จะสามารถใช้ประโยชน์จาก Supply Chain Finance ได้เป็นอย่างดีครับเมื่อส่งสินค้าให้กับสปอนเซอร์เรียบร้อยเลยครับสิ่งดำเนินต่อไปก็คือว่าสปอนเซอร์เนี่ยก็จะเอา invoice เนี่ยที่มีอยู่เนี่ยเข้าสู่ระบบ Supply Chain Finance Platform ของธนาคารนะครับเข้าไปเพื่อแจ้งว่าเอาละเขาได้รับสินค้าเรียบร้อยแล้ว invoice มาแล้วนะนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ซัพพลายเออร์เนี่ยเมื่อส่งสินค้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็แจ้งเข้ามาที่แพลตฟอร์มเดียวกันเพื่อบอกว่าสินค้าขายแล้วนะวงเงินที่มีอยู่เนี่ยจะขอเบิกเงินกู้ภายใต้ของที่ส่งไปแล้วนะครับเมื่อพิจารณาอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยคนกลางก็คือธนาคารเนี่ยจะเป็นคนพิจารณาครับว่า invoice ถูกต้องหรือเปล่านะครับวงเงินที่ควรจะเบิกกู้ในรอบนี้เป็นวงเงินเท่าไหร่ดอกเบี้ยควรจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับธนาคารพิจารณาปุ๊บเนี่ยเมื่อเรียบร้อยปุ๊บก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้กับตัวซัพพลายเออร์นั่นหมายความว่า ซัพพลายเออร์ไม่จำเป็นต้องรอจนครบ credit term ถ้าเทอมสามสิบวันเทอมสี่สิบห้าวันก็ไม่ต้องรอถึงเวลานั้นนะครับหลังจากที่ซัพพลายเออร์ได้เงินเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเอาเงินเนี่ยไปดำเนินธุรกิจหมุนเวียนต่อไปได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อครบกำหนดสามสิบวันให้ credit term แล้วเนี่ยสปอนเซอร์นะครับก็จะแจ้งมาในแพลตฟอร์มว่าเอาละครบกำหนดแล้วนะฉันจะจ่ายตังค์เขาก็จะโอนเงินเข้าสู่ระบบ แพลตฟอร์มของธนาคารเหมือนเดิมนะครับธนาคารเนี่ยเมื่อได้รับเงินปุ๊บก็จะพิจารณาว่าเงินจะเคลียร์บิลนั่นเองนะครับก็คือว่าเงินที่เข้ามาเนี่ยเป็นตัดภาระหนี้เท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่แล้วก็เงินส่วนที่เหลือเนี่ยก็จ่ายคืนให้กับซัพพลายเออร์หรือ เอส เอ็ม อี ต่อไป อันนี้เป็นวงเวียนที่ จะสามารถช่วยให้ทั้งสปอนเซอร์เนี่ยได้ credit term ที่ยาวนานในอันที่เหมาะสมได้ซัพพลายเออร์เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยลดระยะเวลาของการรับเงินทำให้เขามีสภาพคล่องที่ดีขึ้นในการหมุนเวียนธุรกิจของเขาได้สปอนเซอร์สามารถส่งสินค้าออกไปขายยังต่างประเทศได้เช่นกัน อันนี้คือการทำงานอย่างที่เรียนของ Supply Chain Finance นะครับมาดูครับว่าในการทำงานจริงๆเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับเริ่มต้นจริงๆคือธนาคารตรงกลางที่เราเห็นในภาพเมื่อสักครู่นะครับจะมีข้อตกลงร่วมกับสปอนเซอร์ก่อนครับเป็นอาจจะเป็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะครับว่าเมื่อดูว่าสปอนเซอร์เนี่ยเป็นรายใหญ่ที่มีความแข็งแรงทางการเงินพอสมควรเนี่ยก็กำหนดกรอบวงเงินสำหรับ Supply Chain Finance ขึ้นมาแล้วก็จะสรรวงเงินที่ให้กับสปอนเซอร์รายนี้เนี่ยไปยังซัพพลายเออร์แต่ละรายแน่นอนครับสปอนเซอร์คนเดียวเนี่ยอาจจะมีซัพพลายเออร์เนี่ยหลายหลายรายด้วยกันก็สปอนเซอร์ก็เป็นคนคัดเลือกว่ามีซัพพลายเออร์กี่รายเนี่ยเข้าร่วมโครงการนี้ด้วยกันนะครับเมื่อธนาคารกับสปอนเซอร์คุยกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยธนาคารก็จะอนุมัติวงเงินรับซื้อลดลูกหนี้การค้าให้กับซัพพลายเออร์แต่ละรายนะครับ สองสาม รายที่สปอนเซอร์ส่งรายชื่อมาเราพิจารณาแล้วก็อนุมัติวงเงินให้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ตัว Supply Chain Finance Platform เนี่ยของธนาคารเนี่ยเป็นเครื่องมือในการสร้างระบบนิเวศ Ecosystem ทางการค้านะครับ แล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลธุรกรรมเนี่ยให้เกิดความโปร่งใส สะดวกรวดเร็วในการดำเนินการ ทุกคนก็จะมีความ happy หมดครับ สปอนเซอร์ happy ซัพพลายเออร์ happy นะครับ แล้วก็ธนาคารก็ happy ด้วยเช่นกัน อันนี้เป็นการทำงานเบื้องต้นไหนเรามาเล่าให้ดูอีกทีนะครับว่าถ้าเป็นตัวอย่างของการใช้งานจริงๆนะครับลองเล่าลองเล่าเป็น case study ให้ฟังนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของธุรกิจผลิตแล้วก็ส่งออกสับปะรดกระป๋องไปยังประเทศอังกฤษนะครับ แน่นอนครับบริษัทของคนที่ผลิตแล้วก็ส่งสับปะรดกระป๋องคือใครครับ ชื่อบริษัทฟู้ดนะครับเขาเป็นผู้ผลิตและส่งออกสับปะรดกระป๋องเนี่ยไปยังประเทศอังกฤษ อันนี้เขาคือสปอนเซอร์ที่เขาร่วมโครงการนะครับ ถัดมาครับ คนที่ สอง คือลุงแก้วครับ ลุงแก้วเนี่ยเป็นชาวไร่สับปะรดนะครับ เป็นผู้รวบรวมสับปะรดสดจากชุมชนหนึ่งเพื่อที่จะส่งขายให้กับโรงงานผู้ผลิตสับปะรดคือใครครับ คือโรงงานฟู้ดนั่นเองนะครับ ลุงแก้วทำหน้าที่เป็นใครครับ คือซัพพลายเออร์นั่นเอง โดยธนาคารเนี่ยจะมี Supply Chain Finance Platform ธนาคารจะเป็นผู้สร้างข้อตกลงร่วมกับสปอนเซอร์นะครับในการพิจารณาอนุมัติวงเงินกู้ แล้วก็รับซื้อลูกหนี้การค้าให้กับซัพพลายเออร์นั่นเอง เห็นไหมครับว่าองค์ประกอบหรือว่า player จริงๆมี สาม คน หนึ่ง คือสปอนเซอร์คือบริษัทฟู้ดนะครับสองคือซัพพลายเออร์คือลุงแก้ว และ สาม ก็คือธนาคารเป็นคนกลางที่จะ ดูแลความร่วมมือระหว่างสามปาร์ตี้นี้ เรามาดูกันครับว่าดำเนินการอย่างไรบ้าง ก็เริ่มต้นที่ลุงแก้วกับบริษัทฟู้ดถูกไหมครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็คือลุงแก้วเนี่ยครับก็รวบรวมสับปะรดนะครับแล้วก็ส่งให้กับบริษัทฟู้ดเสร็จแล้วก็วางบิลนะครับส่งสินค้าปุ๊บก็วางออกใบแจ้งหนี้ไปแจ้งที่บริษัทฟู้ดบริษัทฟู้ดนะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตสับปะรดกระป๋องทำไงต่อครับเขาก็เอา invoice ที่เขารับมาจากลุงแก้วเนี่ยแล้วก็บอกว่าเขารับสินค้าแล้วเนี่ยแจ้งมายังแพลตฟอร์มของธนาคารเมื่อสักครู่ที่ที่บอกไปให้ฟังนะครับตอนนี้ธนาคารได้รับ invoice มาแล้วว่าอ่ะของส่งเรียบร้อยนะครับแล้วก็ธนาคารก็จะพิจารณาว่าเอ๊ะแล้วลุงแก้วมีวงเงิน รับซื้อรถลูกหนี้การค้ากับธนาคารแล้วหรือยังถ้ามีแล้วปุ๊บลุงแก้วแจ้งมาเราก็พิจารณาว่าอ๋อลุงแก้วมีวงเงินกับเราอยู่แล้วเมื่อพิจารณาเสร็จสรรพเรียบร้อยก็คำนวณวงเงินว่าจริงๆแล้วลุงแก้วในรอบนี้เบิกเงินได้วงเงินกู้ได้สักประมาณเท่าไหร่นะครับดอกเบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเมื่อพิจารณาเรียบร้อยแล้วก็โอนเงินที่เป็นเงินของลุงแก้วเนี่ยให้กับลุงแก้วเพื่อลุงแก้วสามารถได้เงินสดทันทีโดยที่ไม่ต้องรอเครดิตทางการค้าที่ตกลงกันไว้นะครับเพราะฉะนั้นลุงแก้วก็จะสามารถได้เงินสดไปหมุนเวียน เร็วขึ้น เมื่อดำเนินการเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยครับผ่านไปจนครบระยะเวลาเทอมสมมติว่าเทอมสามสิบวันเมื่อสักครู่นี้นะครับครบสามสิบวันปั๊บ ครบกำหนดชำระเงินบริษัทฟู้ดผู้ผลิตสับปะรดกระป๋องเนี่ยก็จะโอนเงินค่าสับปะรด ให้กับลุงแก้วแต่ไม่ต้องโอนให้ลุงแก้วนะครับรอบนี้โอนเข้ามาในยังแพลตฟอร์มของธนาคาร เพราะว่า ลุงแก้วรับตังค์ไปแล้วเนาะเสร็จแล้วก็ธนาคารก็จะพิจารณาครับในการ ลองเคลียร์ดูว่า เงินที่โอนเข้ามาเนี่ยตัดเป็นส่วนของเงินกู้ไปเท่าไหร่รายละเอียดของค่าธรรมเนียมอื่นๆเท่าไหร่แล้วก็เหลือเงินเท่าไหร่ที่เหลือก็จะโอนกลับคืนให้กับลุงแก้วเช่นกันก็จะครบ loop ของการทำงานครับ ข้อดีคือลุงแก้วได้เงินสดเร็วถูกไหมครับสามารถเอาเงินมาใช้หมุนเวียนได้บริษัทฟู้ดก็สามารถได้ credit term ที่ยาวอย่างที่ตัวเองพอใจนะครับแล้วก็ทุกคนก็สามารถทำงานร่วมกันได้โดยมี เอส ซี เอฟ Platform เนี่ยเป็นตัวเชื่อมตรงกลางระหว่างทุกคนนะครับบริษัทฟู้ดก็เมื่อผลิตสินค้าเสร็จแล้วก็ส่งสินค้าออกไปขายยังต่างประเทศได้ตามแนวทางที่ตกลงกันอันนี้เป็นตัวอย่างครับว่าการทำงานของ Supply Chain Finance เนี่ยทำงานอย่างไรบ้างใครได้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับทีนี้เรามาดูครับว่า Supply Chain Finance เนี่ยจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยอะไรเป็นปัจจัยที่สำคัญให้เกิดความสำเร็จนั้นขึ้นมาได้ครับ คนแรกครับจริงๆสำคัญมากคือสปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์เนี่ยต้องมีมุมมองที่อยากจะช่วยซัพพลายเออร์ด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยสปอนเซอร์เนี่ยเราอยากจะให้ซัพพลายเออร์หรือว่า ผู้ที่ส่งสินค้าให้กับเราเนี่ยมีความแข็งแรงไปพร้อมๆกันนะครับก็คือสปอนเซอร์เนี่ยอยากช่วยก็เลยเข้าร่วมโครงการนี้นะครับเพื่อซัพพลายเออร์เนี่ยจะสามารถได้เงื่อนไขที่ผ่อนปลนมากขึ้นนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นรายเล็กๆ เอส เอ็ม อี เล็กๆเนี่ยอาจจะได้วงเงินไม่เยอะอาจจะได้ดอกเบี้ยที่สูงกว่าปกตินะครับถ้าเป็นเคสนี้เนี่ยดอกเบี้ยน่าจะผ่อนปลนมากกว่า คนที่สองที่เกี่ยวข้องคือธนาคารครับธนาคารเนี่ยจำเป็นต้องสร้างแรงจูงใจให้ให้สปอนเซอร์ด้วยว่าทำไมสปอนเซอร์จึงควรจะเข้าร่วมโครงการ Supply Chain Finance นะครับแล้วก็ต้องชี้ให้เห็นว่าประโยชน์ที่สปอนเซอร์จะได้รับแล้วก็ซัพพลายเออร์จะได้รับ คนที่สามครับที่สำคัญคือซัพพลายเออร์ครับต้องเป็นคนที่มีความพร้อมทั้งมาตรฐานคุณภาพสินค้าแน่นอนครับถ้าเป็นซัพพลายเออร์ที่ดีเนี่ย สินค้ามีคุณภาพจะส่งสินค้าได้ตามกำหนดนะครับแล้วก็สามารถพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยสู่การเป็นผู้ส่งออกศักยภาพในอนาคตเนี่ยซัพพลายเออร์เหล่านี้เนี่ยสปอนเซอร์จะรักครับแล้วก็อยากจะดึงมาเข้าร่วมโครงการอยากจะช่วยเหลือโดยให้สามารถที่จะบริหารจัดการสภาพคล่องได้ดีขึ้นด้วยถ้าทุกฝ่ายพร้อมกันร่วมกันสร้างระบบนิเวศที่ดีในการทางการค้าที่ดีให้เกิดขึ้นได้เนี่ยมันก็สามารถที่จะแชร์ข้อมูลร่วมกันบน เอส ซี เอฟ Platform ทำให้เกิดความโปร่งใสในการทำงานทำให้เกิดความรวดเร็วในการบริหารจัดการสภาพคล่องได้นะครับ สามสี่ อย่างเนี่ยจึงเป็นปัจจัยสำคัญสู่ความสำเร็จของการใช้ Supply Chain Finance ครับอีกเรื่องนึงครับที่เราควรจะต้องคุยกันว่าแล้วผลกระทบของการใช้ตัว Supply Chain Finance เนี่ยมันกระทบกับรายงานทางการเงินของธุรกิจอย่างไรบ้างลองมาดูกันครับทบทวนนิดนึงครับว่ารายงานทางการเงินเนี่ย ที่คุ้นเคยมีสามรายงานเนาะอันแรกคืองบกระแสเงินสดเงินเข้าเงินออกกระแสเงินสดสุทธิเนี่ยเป็นยังไงบ้างอันนี้คือรายงานปกตินะครับ งบที่สองคืองบกำไรขาดทุนครับก็เป็นตัวดูว่ารายได้รวมเท่าไหร่ต้นทุนสินค้าขายเท่าไหร่กำไรสุทธิเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้งบที่สามคืองบอะไรครับงบดุลก็คือเป็นตัวที่แสดงถึงสินทรัพย์นะครับสินทรัพย์เท่ากับอะไรครับหนี้สินบวกด้วยทุนหรือส่วนของเจ้าของนั่นเองอันนี้คือหน้าตาของงบการเงินนะครับเรามาดูครับว่า Supply Chain Finance เนี่ยส่งผลกระทบต่องบการเงินของแต่ละคนอย่างไรบ้างคนแรกครับสปอนเซอร์ครับถ้าสปอนเซอร์เข้าร่วมโครงการหรือว่าใช้ Supply Chain Finance ด้วยกันเนี่ยสปอนเซอร์เนี่ยกระทบยังไงบ้างในรายงานทางการเงินของเขาข้อหนึ่งงบกำไรขาดทุน ไม่ได้รับผลกระทบนะครับไม่เกี่ยวข้องอะไรกับกับงบกำไรขาดทุนของสปอนเซอร์เลยครับข้อสองเนี่ยสปอนเซอร์เนี่ยสามารถขยายสายป่านหรือว่าสภาพคล่องทางการเงินของเขาเนี่ยยืดระยะเวลาของแก้วหนี้การค้าออกไปได้ในในกลุ่มที่เป็น spontaneous debt นะครับก็คือเป็นเป็นหนี้สินที่แบบว่ายืดออกไปได้ซึ่งเป็นผลดีต่องบกระแสเงินสดของสปอนเซอร์รอบระยะเวลาของธุรกิจเนี่ยก็จะยาวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะสามารถที่จะชะลอการชำระเงินออกไปได้สามสิบวันสี่สิบห้าวันหรือมากกว่านั้นก็ยังเป็นไปได้นะครับข้อสำคัญที่สามคือสปอนเซอร์จะได้ช่วยรักษาเงินสดได้เนี่ยเพราะเงินสดเนี่ยเป็น asset ที่มีสภาพคล่องสูงสุดเลย เก็บไว้ได้นานซึ่งก็จะช่วยให้สปอนเซอร์เนี่ยสามารถที่จะมีเงินไป ทำธุรกิจหรือว่าเป็นธุรกิจอื่นๆได้มากขึ้นเห็นไหมครับว่านี่คือประโยชน์ที่ชัดเจนแล้วก็ในรายงานทางการเงินเนี่ยก็จะมีข้อดีแบบนี้ ถัดมาครับแล้วซัพพลายเออร์ล่ะครับ มีผลต่อรายงานทางการเงินของเขาอย่างไรบ้าง ส่วนแรกครับก็คือแน่นอนซัพพลายเออร์สามารถเพิ่มสภาพคล่องให้กับธุรกิจของเขาเองได้ในการปรับเปลี่ยนลูกหนี้การค้าเนี่ยเป็นเงินสดได้ทันทีเห็นไหมครับพอเขาส่งสินค้าปั๊บพอเขาวางบิลปั๊บเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันทีเลยเพราะฉะนั้นในด้าน asset เนี่ย ก็ยังบันทึกเป็นสินเชื่อระยะสั้นในด้าน liability ก็คือเขาสามารถเปลี่ยนจากลูกหนี้การค้าเป็นเงินสด แล้วก็ไปเพิ่มตัวหนี้สินระยะสั้นเกิดขึ้นอันนี้ในงบดุล กระทบสองส่วนนะครับในงบดุลคือฝั่งสินทรัพย์แล้วก็ฝั่งของ liability นะครับอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า supplier เนี่ยจะมีภาระหนี้เพิ่มขึ้นนะครับจะเกิดค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยจ่ายมีค่าธรรมเนียมเกิดขึ้นในงบกำไรขาดทุนแน่นอนแลกกับอะไรครับแลกกับสภาพคล่องที่เกิดขึ้นเขาสามารถมีเงินวนเข้ามาทันทีเพราะฉะนั้นซัพพลายเออร์เนี่ยควรต้องใช้สภาพคล่อง คงเหลือที่มันเกิดขึ้นทันทีจากการได้ตัวไฟแนนซ์ตัวนี้เนี่ยมาสร้างโอกาสทางธุรกิจให้เกิดธุรกรรม ได้อย่างรวดเร็วนะครับพร้อมรับออเดอร์ใหม่ๆเพิ่มรอบของการทำกำไรให้ได้เพียงพอชดเชยกับดอกเบี้ยจ่ายค่าธรรมเนียมที่เกิดขึ้นให้ได้ นี่ก็เป็นสิ่งที่ซัพพลายเออร์ก็ได้ประโยชน์นะครับแล้วก็สามารถจัดการตัวงบการเงินของตัวเองได้อย่างชัดเจน อันนี้เป็นตัวอย่างของตัว Supply Chain Finance นะครับที่จะช่วยให้กับทุกๆปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้องครับได้ประโยชน์แล้วก็สามารถ run ธุรกิจได้คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดจริงๆคือซัพพลายเออร์หรือ เอส เอ็ม อี เล็กๆที่เป็นผู้ผลิตให้กับผู้ส่งออกนะครับ รายเล็กๆเนี่ยครับโอกาสเข้าถึงสถาบันการเงินยากรายเล็กๆเนี่ยโอกาสในการที่จะจัดการสภาพคล่องให้เป็นไปอย่าง ดีเนี่ยมีความยากเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย ความร่วมมือระหว่างสปอนเซอร์ธนาคารและซัพพลายเออร์เนี่ยสามปาร์ตี้ร่วมกันเนี่ยจะช่วยให้รายเล็กแล้วก็วงจรธุรกิจของเราเนี่ยสามารถเติบโตแล้วก็เดินต่อไปได้อย่างประสบความสำเร็จทุกคนก็ win-win แล้วก็สามารถทำธุรกิจกันร่วมกันได้อย่างประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันครับ